พี่น้อง พาลูกพาเต้ามาเที่ยวพี่น้อง Château Fontainebleau Fontainebleau ฮ้อนฮ้อน แต่ว่ามื้อนี้ครึ้มแดดครึ้มฝนพี่น้อง เอาเขาคือย่างที่จากข่อย เบิ่งบรรยากาศ Château Fontainebleau เขามาฟรีเด้พี่น้องผู้ใดมาเที่ยวมาเที่ยวเด้อสวยๆ เป็นบรรยากาศแบบนี้คนบ่ค่อยหลายดอกเพราะว่าหยังก็ญ้อนอันอันแนวเดียวแหละพี่น้อง มาชมบรรยากาศ เอาผู้แลนก็แลนลูกไปที่จากข่อยแล้ว เข้าฟรี แต่ว่าคันเราไปเที่ยวในในอ่าว่ามันสิสั่นจักหน่อยเนาะบ่ได้ถือขากล้องมา ลูกสาวหล้ากับลูกสาวกก ลูกชายสิมาอีกไม่นานเบิ่งดอกไม้สิพาไปเบิ่งดอกไม้พี่น้องฝรั่งเขาก็มาเที่ยวอยู่ แต่ว่าบ่ใส่หน้ากากเด้อพี่น้อง มาดูดอกไม้สวยๆอืมนี่ดอกไม้เขาปลูกพี่น้องสวยบ่มันเป็นอย่างนี้ Château Fontainebleau นี่แหละพี่น้องพระเจ้าแผ่นดินกับพระราชินีมาพ้อกันอยู่หม้องนี้ รักแรกพบอยู่ฝรั่งเศส Château Fontainebleau นี่ มาเด้อไผสิมาเที่ยวบ่ไกลจากบ้านข้อยดอกเอาลูกเปียงบ่ท่าแม่บัดนี้ ไปแล้วพี่น้องเบิ่งสองพี่น้อง แม่คาแต่ถ่ายรูปบรรยากาศ เป็นจั่งซี้พี่น้อง บรรยากาศ Château Fontainebleau ก็สิได้ยินอยู่เนาะ เอาบรรยากาศมาให้ดู มื้อนี้ครึ้มๆ มันแดดบ่บ่แรงคู่ไผคู่มัน ไปแล้วสองคนนั่น ลูกสาวทั้งสอง คนขี่จักรยานเล่นก็มี มีมีอันหนึ่ง Château Vaux-le-Vicomte อยู่ติดบ้านน่ะหม้องข้อยไปใส่เบ็ดน่ะพี่น้อง เป็นแบบนี้บรรยากาศ มันมีมันมีเรือแต่กี้มันมีเรือให้เราอะถีบเนาะเป็นเรือถีบเนาะพี่น้อง แห้งเด้ เห็นบ่แห้งฝนบ่ตกมันแล้ง เป็นแห้งๆเด้เมืองอ่ะฝรั่งเศสอะแล้วพี่น้องถามว่า พี่น้องถามว่าคือบ่มีเห็ดพี่น้องก็บ่มีเห็ดล่ะเพราะว่าหยังมันแห้งๆเดี๋ยวสิพาเข้าไปข้างในเนาะพี่น้องเนาะ ลูกเต้ามาหาซื้อไอติมพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศเป็นจั่งซี้ล่ะ Château Fontainebleau ปราสาทเนาะ Fontainebleau เอาให้เบิ่งมีข้างหน้าข้างหน้าอีกหม้องหนึ่ง นี่พี่น้องเป็นจั่งซี้ อันนี้คือข้างนอกเด้อถ้าเราเข้าไปข้างในคือว่าต้องเสียตังค์ เข้าไป สิบสามยูโรพี่น้อง บัตรต่อคน บรรยากาศเป็นจั่งซี้ล่ะ ก็สิได้ยินกันอยู่ตั่ว ปราสาทอยู่ฝรั่งเศสอยู่ Fontainebleau ติดกับบ้านข้อย Melun อืม เป็นเงียบเงียบเหงาปกตินี่ปิดเทอมจั่งซี้พี่น้อง คนสิหลายเห็นบ่ คนจะหลายคนจะเยอะก็ญ้อนแนวเดียวนี่ล่ะ อืม สองสาว สองสาวไปซื้อของ แต่บ่ใส่หน้ากากเอาอิหยังล่ะ กำลังเรียกอยู่ เอามาเนาะอยู่ในถุงแต่ว่าบ่ใส่ โต๊ะมีโต๊ะให้นั่งกิน เดี๋ยวสิบอกเขานั่งกินพี่น้อง ข้อยถือเอา มันก็เลยเป็นสั่นๆบ่ได้เอาเตรียมอันนั้นมา อันนี้ขายหยัง อ๋อ ขายแซนด์วิชพร้อม อืม ขายแซนด์วิชพร้อม นี่ไอติม มีเลยครับ มีขนม อืม อีหล่านั่งกินก็ได้เด้อแม่ไปข้างหน้าเด้อ แม่แม่ไปถ่ายเอาข้างหน้า เอาบรรยากาศมาให้เบิ่ง บรรยากาศ เป็นจั่งซี้พี่น้อง ถ้าสมัยพระเจ้าสามหำ ยังสิเห็นฝรั่ง อุ้ยหลายคนข้างหน้าคนหลายข้างหน้าคนหลาย คนมาเที่ยวหลายอยู่ข้างหน้า ไปจั่งซี้ เอาเขากำลังซ่อมแซม เขาแนมเบิ่งข้อยฝรั่ง ว่าข้อยเว้าอยู่ผู้เดียว เป็นจั่งซี้พี่น้อง นี่ Château Fontainebleau อันนี้ข้างหน้าเด้อนี่ บ่ไกลจากบ้าน อ๋อเขาซ่อมแซมเขาทาสี อ๋อก็ถือโอกาสทาสีเลย ยามบ่มีนักท่องเที่ยวบ่ให้เข้ามา อืม เขาทา อ๋อเขาซ่อมแซมไปหมดตัวนี้แหมพี่น้องเบิ่งนี่ ข้างหน้ามันเป็นจั่งซี้ อะ เออ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งข้างหน้า โอ้ เห็นคน เห็นคน เดี๋ยวหลบ ข้างหน้า ข้างหน้าเป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ข้างหน้า Château Fontainebleau เขาซ่อมแซม เขาซ่อมแซม เขาถือโอกาสซ่อมแซม ข้างในอย่างสวยเลย อันนี้ข้างทางเข้ามา ตอนที่ข่อยย่างผ่านมันเป็นข้างหลัง มันเป็นข้างหลังพี่น้อง อันนี้ข้างหน้า ประตูข้างหน้า ถือวิกฤตให้เป็นโอกาสเนาะ ยามบ่มีนักท่องเที่ยวก็ซ่อมแซม